สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่รายการ pb Supercar อีกครั้งครับ วันนี้ผมเพลงนะครับ ห่างหายกันไปนานกับรายการจัดอันดับนะฮะ แต่วันนี้นะครับผมแน่นอนจัดอันดับนะครับมาพร้อมกับ สาม อันดับนะครับ คดีฉาวเรื่องราวเด็ดในวงการซูเปอร์คาร์และไฮเปอร์คาร์นะครับ บอกได้เลยว่าแต่ละคดีนี่โอ้โหฉาวกลิ่นนี่คละคลุ้งเหม็นคาวสุดๆเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยทำไมรอบนี้มาแค่ สาม อันดับปกติเราต้องมา ห้า อันดับบอกได้เลยว่าถ้า ห้า อันดับนี่ผมเกรงว่านะฮะคลิปนี้สงสัยยาวแบบเกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นจัดไปกับ สาม อันดับก่อนนะฮะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับเริ่มต้นกับอันดับที่ สาม Ferrari Enzo ในดูไบนะครับผมแน่นอนฮะว่าทุกคนก็อาจจะเคยเห็นภาพว่อนกันในอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นเหตุการณ์ซูเปอร์คาร์และไฮเปอร์คาร์นะครับรถหรูราคามหาศาลจำนวนกว่า สองพัน ถึง สามพัน คันต่อปีนะฮะจะถูกจอดทิ้งในดูไบนะฮะเต็มไปหมดเลยท่ามกลางทะเลทรายเนี่ยก็ถือเป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนๆน่าจะได้เห็นตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับโดยเฉพาะบริเวณใกล้กับสนามบินดูไบนะฮะแต่คำถามคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเป็นเพราะว่าคนดูไบรวยเวอร์จนไม่แคร์รถตัวเองอีกแล้วนะฮะแบบจอดทิ้งเล่นเลยไปซื้อคันใหม่เลยบอกโอ้เสร็จเงินทิ้งไปเลยดีกว่าหรือจริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่านะฮะเชื่อว่าหลายๆคนคงได้เห็นรูปนี้มาแล้วนะครับรูป Ferrari Enzo นะฮะที่ถูกจอดทิ้งกลางทะเลทรายมีฝุ่นปกคลุมทั้งคันกันมาแล้วนะฮะแล้วที่สำคัญนะโอ้โหปล่อยทิ้งท่ามกลางแสงแดดอันร้อนระอุแผดเผาทุกวันนะฮะผมการันตีแล้วว่าสีนี่น่าจะเละเลยนะฮะโอ้โหอันเนี้ยนับเป็นเหตุการณ์ที่โด่งดังมากๆนะครับจนรูปว่อนไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลยในยุคนั้นนะครับผมสำหรับ Ferrari Enzo นะฮะคือรถไฮเปอร์คาร์ตัวสูงสุดของ Ferrari ที่เป็นตัว Road Legal นะฮะและเป็นหนึ่งใน Ferrari Hypercar ทั้ง ห้า คันนะครับก็จะมี สองแปดแปด จี ที โอ นะครับ เอฟ สี่สิบ เอฟ ห้าสิบ Enzo และก็ La Ferrari นั่นเองครับผมสำหรับ Ferrari Enzo เนี่ยนะฮะนับเป็นไฮเปอร์คาร์ที่หายากมากๆเพราะผลิตเพียงแค่ สี่ร้อย คันทั่วโลกนะครับและมีเพียงแค่ สอง คันในไทยเท่านั้นนะเน้นย้ำครับตอนเปิดตัวนะครับ Ferrari Enzo เนี่ยราคาค่าตัวเพียงแค่ หกแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะฮะซึ่งตีเป็นเงินไทยถ้าไม่รวมภาษีนะครับก็ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า ล้านบาทเท่านั้นแต่ถ้ารวมภาษีประเทศไทยก็จะตกอยู่ประมาณ แปดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับผมแต่ในวันนี้นะครับราคาพุ่งกระโดดไปสูงถึง สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะราคารถระดับนี้แป๊บเดียวพุ่งเลยนะฮะกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะครับถ้าไม่รวมภาษีหรือถ้ารวมภาษีก็จะประมาณ สี่ร้อยเก้า สี่ร้อยสิบ ล้านบาทนั่นเองครับผมเรื่องราวของคันนี้นะฮะถือว่าน่าสนใจมากๆเพราะ Ferrari Enzo นะครับคันนี้เนี่ยถูกยึดโดยตำรวจดูไบนะครับหลังจากเจ้าของชาวอังกฤษได้ทิ้งรถคันนี้นะฮะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามูลค่ามหาศาลจอดทิ้งไว้ในลานจอดรถเลยในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับซึ่งทิ้งเรากับว่าโหเหมือนรถคันนี้เป็นรถที่ไม่มีมูลค่ายังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมโดยในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววที่จะกลับมาเอารถตัวเองเลยนะครับผมทางตำรวจอินเตอร์โพลหรือตำรวจสากลเนี่ยก็ได้รายงานว่าพอทำการสืบเจาะลึกลงไปนะครับพบความเป็นไปได้สูงนะครับที่รถคันนี้เนี่ยถูกขโมยมาหรือไม่ก็เจ้าของชาวอังกฤษคนนี้เอาเงินที่ได้มาจากการฉ้อโกงคนอื่นนะครับเอามาซื้อนะฮะ ส่งผลให้รถคันนี้เนี่ยไม่สามารถนำเอามาประมูลขายทอดตลาดได้นะครับ เพราะว่าต้องมีการสืบต่อไปนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีมหาเศรษฐีหลายๆคนนี้ติดต่อเข้ามาซื้อกับทางตำรวจก็ตามนะครับ เพราะว่าแน่นอนรถระดับนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะเดินเข้าไปซื้อได้เลยนะฮะ ณ วันนี้เนี่ยคือมูลค่าพุ่งไปแล้วขนาดนั้นนะครับผม นอกจากนี้นะครับตำรวจก็ได้ทำการสืบประวัติของเจ้าของรถคนนี้นะฮะ ก็พบว่ายังติดค่าปรับจราจรเนี่ยโอ้โหเป็นเงินจำนวนหลายพันดอลลาร์เลยนะครับ ก็เรียกว่ามีเป็นหลายแสนบาทนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะฮะ Ferrari Enzo คันดังกล่าวเนี่ยก็ยังจอดทิ้งไว้กลางลานจอดในทะเลทรายดูไบอีกนะครับ แต่ยังดีนะครับที่ยังมีผ้าคลุมคลุมรถเอาไว้นะฮะเหตุการณ์ของ Ferrari Enzo คันนี้นะครับไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในดูไบนะครับ เหตุการณ์เหล่านี้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากช่วงวิกฤตการณ์เศรษฐกิจในดูไบทำพิษนะฮะ ตอนนั้นมีฟองสบู่แตกนะครับ คำถามก็คือทำไมถึงต้องทิ้งรถหนีออกนอกประเทศกันแทบทุกรายเลย สาเหตุหลักๆก็คือในดูไบนะฮะมีกฎหมายว่าเมื่อคุณกู้เงินมาซื้อรถแล้วเนี่ยแต่คุณไม่มีตังค์จ่ายหนี้ทำไงล่ะ ทางการดูไบเนี่ยก็จับคุณเข้าคุกเลยไม่มีการผ่อนหนักเป็นเบา ไม่มีกฎหมายที่จะให้ประกาศล้มละลาย เพื่อผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าของรถที่หนีเนี่ยก็เป็นคนต่างชาติทั้งสิ้นนะฮะก็จะมีคนอังกฤษบ้างอะไรเงี้ยจากต่างประเทศเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ดูไบเพราะมันมี job opportunity ค่อนข้างเยอะนะครับผมส่งผลให้แทบทุกคนนะฮะที่เจอกรณีแบบนี้เนี่ยก็ตัดสินใจต้องทิ้งรถซุปเปอร์คาร์ของตัวเองทิ้งไปทันทีราวกับรถไม่มีมูลค่าอีกต่อไปนะฮะบางคนนะครับถึงขั้นทิ้งกุญแจรถตัวเองไว้ในรถเลยนะฮะแล้วก็หนีออกนอกประเทศทันทีนะครับเพราะเมื่อหนีออกนอกดูไบแล้วเนี่ยกฎหมายของเขานะฮะทางตำรวจก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกเก็บหนี้ได้ หรือว่าไปจับตัวคุณได้แต่อย่างใดนะครับผมต่อไปพบกับอันดับที่สอง Bugatti Veyron สิบหกจุดสี่ ครับผม เหตุการณ์นี้นะฮะนับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดในโลกเลยนะครับ เมื่อสุดยอดไฮเปอร์คาร์ที่มีแรงม้าสูงถึง หนึ่งพันหนึ่ง horsepower อย่าง Bugatti Veyron สิบหกจุดสี่ นะครับ วิ่งลงทะเลสาบไปเลยนะฮะ จากเดิมขับดีๆอยู่บนถนนนะครับ คลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นคลิปที่ go viral มากๆนะครับในยุคนั้นนะฮะวิวเกือบ สิบ ล้านวิวเลยนะฮะทำเอาหลายๆคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับทำไม Bugatti ที่วิ่งอยู่ดีๆบนถนนเนี่ยจึงขับเฉียงไปลงน้ำเฉยเลยนะฮะหลายๆคนก็มีการคาดเดาว่าอาจเกิดจากการหักหลบอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือดูจากอาการเหมือนหลับในหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะครับผมพอดูจากคลิปแล้วก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งพอตำรวจทำการสืบสวนก็พบว่าบูกติคันดังกล่าวเนี่ยเป็นของแอนดี้เฮาส์นะฮะซึ่งตอนแรกได้แจ้งกับตำรวจว่าตัวเองเนี่ยขับรถหักหลบนกเพลิแกนนะฮะหรือนกกระทุงนะครับที่บินตัดหน้ารถนะครับแต่เมื่อเราดูคลิปดังกล่าวดูหลายๆรอบเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยนะครับไม่มีนกบินตัดหน้าหรือสิ่งกีดขวางแต่อย่างใดนะฮะกลายเป็นว่าสิ่งที่แอนดี้พูดออกมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อถือไปในทันทีนะครับผมเมื่อมีการสืบลึกขึ้นไปอีกนะฮะพบว่าเหตุการณ์นี้มีเงื่อนงำกว่านั้นไปอีกนะครับซึ่งก็คือแอนดี้เนี่ยทำการกู้เงินมามูลค่าหนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับซึ่งก็คือประมาณ สามสิ สิบสี่ถึงสามสิบห้า ล้านบาทนะครับเพื่อมาซื้อ Bugatti Veyron คันนี้นะครับแต่ทำประกันนะฮะทำให้เรารู้ความจริงก็คือเขาทำประกันรถไว้มูลค่า สองจุดสอง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมหรือ เจ็ดสิบห้า ล้านบาทไทยนั่นเองนะครับซึ่งมากยิ่งกว่ามูลค่ารถที่กู้เงินซื้อมาเสียอีกนะฮะเลยพบว่าแอนดี้เนี่ยจริงๆมีความตั้งใจที่จะขับ Bugatti Veyron ลงทะเลสาบนะครับนอกจากนี้นะฮะยังทำการติดเครื่องนะฮะในน้ำกว่า สิบห้า นาทีนะครับเพื่อให้เครื่องเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำให้อยู่ในสภาพที่แบบเละที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะให้ชัดเจนว่าแบบไม่สามารถซ่อมได้แล้วนะครับผมซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยถ้าเขาทำสำเร็จตามแผนทุกประการนะฮะเขาจะสามารถคืนเงินที่กู้มาได้ทั้งหมดเลยนะไม่ติดหนี้แถมได้กำไรมาฟรีๆนะครับอีก หนึ่งจุดสอง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองครับหรือประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะฮะนี่คือเงินฟรีๆกำไรฟรีๆนอกจากนี้ยังได้ชื่อว่าเคยเป็นเจ้าของ Bugatti Veyron ซึ่งสถานการณ์แบบนี้โอ้โหฟังดูแล้วนะครับ win อย่างเดียวเลยไม่มีเสียอะไรเลยนะครับแต่ปรากฏว่าโชคกลับไม่เข้าข้างเขานะฮะเพราะมีหนุ่มวัยรุ่นนะครับกำลังขับรถอยู่บนถนนนะฮะเราเจอ Bugatti Veyron คันนี้พอดีก็เลยถ่ายคลิปกันเพราะเห็นว่าเป็นรถซูเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์ที่หายากแล้วก็โหเท่มากๆนะฮะถ่ายได้จังหวะพอดีเลยที่ Bugatti Veyron คันนี้ขับลงทะเลสาบพอดีนะครับกลายเป็นว่าคลิปนี้คือคลิปที่เป็นหลักฐานเด็ดเลยนะครับผมเคสนี้เลยกลายเป็นว่าแอนดี้เจ้าของรถก็อดเงินประกันไปตามระเบียบนะฮะแถมยังต้องหาเงินมาใช้หนี้ที่กู้มาอีกนะครับนอกจากนี้นะฮะไม่ใช่แค่เป็นหนี้นะครับยังโดนศาลตัดสินจำคุกหนึ่งปีกับอีกหนึ่งวันและยังถูกศาลสั่งให้คืนเงินประกันงวดแรกที่ได้จากบริษัทประกันเนี่ยจำนวน หกแสน ยู เอส ดอลลาร์อีกด้วยนะฮะหรือตีเป็นเงินไทย ยี่สิบจุดสี่ ล้านบาทนั่นเองครับโอ้โหเรียกว่าซวยซ้อนซวยกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งแอนดี้จำเป็นต้องปล่อย Bugatti Veyron คันนี้ขายในทันทีนะฮะเนื่องจากเป็นหนี้ก้อนโตนะครับแถมยังโดนตัดสินจำคุกอีกนะฮะหลังจากนั้นก็ได้เปลี่ยนเจ้าของมาหลายมือมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีการแยกส่วนรถคันนี้สเละเลยนะฮะโอ้โหเรียกว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับจนกระทั่งรถคันนี้นะฮะในปัจจุบันมาอยู่ในมือยูทูบเบอร์คนดังนะฮะและนักธุรกิจชื่อดังแห่งลาสเวกัสนะครับอย่างฮิวสตันครอสตานั่นเองครับซึ่งทำธุรกิจ Royalty Exotic Cars นั่นเองครับตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักสะสมไฮเปอร์คาร์มีไฮเปอร์คาร์หลายรุ่นเลย Bugatti Veyron ที่ในปัจจุบันเนี่ยมีถึงสองคันเลยคือคันแดงกับคันนี้นั่นเองก่อนหน้านี้ก็เคยมี Mansory Veyron ด้วยก็คือ Bugatti Veyron ที่ไปแต่ง Mansory โอ้โหหายากมากๆมีไม่กี่คันในโลกนะครับแล้วก็ยังมี Koenigsegg Agera S ซึ่งเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะครับและ Koenigsegg ซี ซี เอ็กซ์ อีกด้วยนะฮะเรียกว่าคนนี้สุดจริงๆนอกจากนี้นะครับผมก็ยังเคยได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ฮิวสตันมาลงช่องแล้วด้วยเช่นกันนะฮะตอนนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า Bugatti Veyron คันนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ฮิวสตันออกมาแถลงแล้วว่าเขาได้เอารถคันนี้มาบูรณะใหม่หมดจนเหมือนรถคันใหม่เลยนะครับมาดูว่าจากเดิมเนี่ยสภาพที่น้ำเต็มคันไปหมดเครื่องพังหมดแล้วนะฮะคราวนี้จะกลับมาเจ๋งกว่าเดิมแรงกว่าเดิมโหดกว่าเดิมขนาดไหนนะครับผมคราวนี้มาพบกับอันดับที่ หนึ่ง Ferrari Enzo ชนขาดครึ่งท่อน เหตุการณ์นี้นะครับนับเป็นเหตุการณ์ไฮเปอร์คาร์ชนที่โด่งดังที่สุดครั้งหนึ่งในโลกเลยอันนี้ต้องบอกเลยครับ เพราะเกิดขึ้นกับไฮเปอร์คาร์ระดับสุดเทพอย่าง Ferrari Enzo นะฮะ เหตุเกิดที่ Pacific Coast Highway นะครับเมืองมาลิบูรัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเอง ซึ่งมาลิบูเนี่ยเป็นเมืองที่เหล่ามหาเศรษฐีอยู่กันนะฮะ โดยการชนครั้งนี้รุนแรงมากรถเนี่ยเข้าไปฟาดเสาไฟฟ้าอย่างจังๆเลยนะฮะจนรถเนี่ยขาดครึ่งท่อนกันเลยทีเดียวนะครับทำให้กลายเป็น Talk of the Town ในทันทีนะฮะซึ่งดูผิวเผินแล้วก็เหมือนกับคดีทั่วๆไปนะครับที่เศรษฐีวัยรุ่นซิ่งรถแข่งกันแล้วชนเกิดอุบัติเหตุฟังดูปกติมากๆ แต่แล้วนะครับเมื่อตำรวจนะครับพบหลักฐานเด็ดก็คือซองกระสุนปืนนะครับในบริเวณใกล้กับซากรถ Ferrari Enzo นะฮะเลยทำให้ตำรวจเกิดความสงสัยขึ้นว่าคดีนี้อาจจะไม่ใช่คดีรถชนกันปกตินะฮะทางตำรวจแคลิฟอร์เนียก็ทำการสืบสวน จนทราบว่าเจ้าของรถคันนี้ก็คือนักธุรกิจหนุ่มชาวสวีเดนเจ้าของบริษัทเกมชื่อดังนะฮะเจ้าของมีชื่อว่าสเตฟาน อิริกสันนั่นเองครับผม บริษัทเกมของสเตฟานเนี่ยถือเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่พยายามจะเข้าซื้อกิจการของ Sony และ Nintendo มาแล้วนะฮะ แต่บริษัทของสเตฟานก็กลับล้มไปก่อนนั่นเองครับผม ซึ่งเหตุการณ์นี้นะฮะทำให้ทางแบงค์ชั้นนำแห่งหนึ่งนะฮะในสกอตแลนด์เนี่ยก็ได้ติดต่อเข้ามาทางตำรวจว่ามีความเป็นไปได้ว่า Ferrari Enzo คันนี้อาจจะเป็นของทางแบงก์เอง ทางตำรวจสืบสวนสอบสวนได้พบว่า Ferrari Enzo คันนี้นะครับเป็นหนึ่งใน Ferrari Enzo สอง คันที่สเตฟานนำเข้ามาในอเมริกาจากประเทศอังกฤษนะครับ อีกคันหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ยังมี McLaren เอส แอล อาร์ อีกด้วยนะฮะ โอ้โหไฮเปอร์คาร์ตัวเทพจากทาง McLaren กับ Mercedes-Benz นะฮะ collab กันนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะฮะ Enzo คันที่ชนดังกล่าวนะครับ และไฮเปอร์คาร์ทุกคันนะฮะที่เขานำเข้ามาเนี่ยยังไม่เคยมีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายในอเมริกาแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งตามหลักการเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะนำรถออกมาขับบนถนนได้ด้วยซ้ำนะฮะ จากการสืบสวนก็พบหลักฐานที่บ่งบอกว่าทางตัวสเตฟานเองนั้นเนี่ยมีอาการมึนเมาจากสารเสพติดในตอนเหตุการณ์รถชนนะฮะ ตัวสเตฟานก็ออกมาแถลงการให้กับทางตำรวจนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นแค่ผู้โดยสารในรถเท่านั้น ไม่ใช่คนขับแต่อย่างใดนะครับ โดยได้อ้างชื่อคนขับว่าชื่อ Dietrich นะฮะ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ และเขาก็ยังออกมาเคลมอีกว่าในตอนนั้นเนี่ยก็ได้ทำการแข่งรถกันระหว่าง Ferrari Enzo ของเขาเนี่ยกับ McLaren เอส แอล อาร์ นะฮะ โดยมี Trevor Carney นะครับเป็นผู้โดยสารในรถ McLaren เอส แอล อาร์ นะฮะ แต่ตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อแต่อย่างใดนะครับ ตำรวจเนี่ยทำการสืบลึกขึ้นไปอีกนะฮะ ก็กลับไม่ได้พบชื่อของ Dietrich นะฮะ หรือรถ McLaren เอส แอล อาร์ คันดังกล่าวที่ขับแข่งกันนะครับทำให้ตำรวจได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่าทางสเตฟานเนี่ยให้การเท็จกับทางตำรวจ และสเตฟานเนี่ยเป็นคนขับ Ferrari Enzo เองนะฮะ ส่วน Trevor เนี่ยเป็นผู้โดยสารใน Ferrari Enzo นั่นเอง สรุป Dietrich เนี่ยไม่ได้มีตัวตนจริงด้วยซ้ำนะฮะ และหลักฐานเด็ดอีกอันก็คือตัวสเตฟานเองเนี่ยมีเลือดอยู่ที่ริมฝีปากนะครับปากแตกเนี่ยก็ยังพบเลือดของเขานะครับบริเวณแอร์แบ็กทางด้านคนขับ โอ้โห อันนี้ชัดเจนเลยครับว่าใครคือคนขับที่แท้จริงนะครับผม นอกจากนี้นะครับในตอนขณะที่เกิดเหตุนะครับ Ferrari Enzo เนี่ยก็ได้วิ่งอยู่ที่ความเร็วสูงมากๆ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ไมล์ per hour นะครับ หรือ สองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ซึ่งสูงกว่าความเร็วที่ตอนแรกเขาเคลมไว้นะฮะ ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ ไมล์ per hour หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนอกจากนี้ยังมีหลักฐานวิดีโอเด็ดในรถ Ferrari Enzo ของเขาเองเลยนะครับ ชี้ให้เห็นว่าความเร็วสูงสุดก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไมล์ per hour นะครับหรือ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะโอ้โหซัดกันมาหนักจริงๆครับ พอมีหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนแล้วเนี่ย ทางการตำรวจก็เข้าบุกจับสเตฟานอิริกสันในคฤหาสน์หรูในย่านเบลแอร์ในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งในขณะนั้นเองนะครับสเตฟานก็กำลังพยายามจะหลบหนีออกนอกอเมริกานะครับ ตัวเขาโดนข้อหานี่โอ้โหหลายกระทงเพียบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะข้อหาฉ้อโกงนะครับ ยักยอกทรัพย์ ขโมยรถยนต์นะฮะขับรถขณะมึนเมามีโคเคนในครอบครอง มีอาวุธผิดกฎหมายในครอบครอง โอ้โห เรียกว่าโดนทุกกระทงเลยจริงๆนะครับ นอกจากนี้นะครับทางศาลยังตัดสินให้เขาต้องถูกจำคุก สิบสี่ ปีนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยลดลงเหลือแค่ plea bargaining นะครับ plea bargaining เนี่ยก็คือการที่เราต่อรองรับคำสารภาพนั่นเองนะครับทำให้เขาติดคุกเหลือเพียงแค่ สาม ปีในอเมริกาเท่านั้นนะครับ แล้วจึงถูกเนรเทศออกนอกประเทศกลับไปยังสวีเดนนะฮะแต่ยังไม่จบแค่นั้นนะฮะซวยซ้ำซวยซ้อนนะครับพอกลับถึงสวีเดนเนี่ยก็โดนคุกสวีเดนอีกรอบนะครับเป็นระยะเวลา สิบแปด ปีในข้อหาขู่กรรโชกทรัพย์และทำร้ายร่างกายนะฮะโดยการโอ้โหบอกได้เลยว่าเถื่อนจริงๆครับราดน้ำมันไปที่เหยื่อเลยนะฮะจะจุดไฟเผาเลยเพื่อทวงหนี้โอ้โหเรียกได้ว่าคนนี้เนี่ยสเตฟานอิริกสันเนี่ยประวัติโชกโชนสุดๆนะครับเป็นมาเฟียที่โหดมากๆนะฮะเรียกว่าเหตุการณ์ชนเฟอร์รารี่เอนโซรอบนี้เนี่ยโอ้โหทำให้ชื่อเสียงของเขานี่ป่นปี้เลยนะฮะถูกขุดทุกอย่างจนแบบสาวถึงต้นตอของเหตุการณ์ทุกอย่างเลยนะเป็นไงกันบ้างครับ จบกันไปแล้วนะครับกับ สาม อันดับนะครับคดีฉาวโฉ่ระดับโลกนะครับของวงการไฮเปอร์คาร์และซูเปอร์คาร์นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะฮะหรืออยากให้ผมนะครับจัด ห้า อันดับหรือจัด สาม อันดับจัดกี่อันดับก็ตามนะครับคอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ผมนะฮะไปรีวิวซูเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์คันไหนเป็นคันถัดไปนะครับก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับแน่นอนว่าผมพร้อมจัดให้แน่นอนครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ